สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงคิวพามาดูงานติดตั้งชุดลากเรือ Ford Raptor กันบ้างนะคะ ตัวนี้สำหรับติดตั้งโฉม 2018 ถึง 2021 ค่ะ เป็นงานชุดลากเรือของ LWN 4x4 ติดตั้งยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ แกะพลาสติกตรงครอบท้ายกันชนออกมาค่ะ แล้วเราจะติดมันกลับไปในภายหลัง เสร็จแล้วให้คลายแหวนและน็อตตัวเมียทุกตัวตรงคานออก ด้านหน้า 4 ตัว ด้านหลัง 3 ตัว และยกชุดลากเรือขึ้นครอบกับตัวคานเลยค่ะ จากนั้นให้นำแหวนและน็อตตัวเมียยึดกลับเข้าไปค่ะ ถ้าติดยางอะไหล่สามารถคลายยางออกก่อนได้นะคะ และขยับตัวยางไปด้านหลังนิดนึง ตัวยางก็จะไม่ชนกับชุดลากเรือแล้ว ยึดน็อตได้ตามปกติเลยค่ะ เราจะขันย้ำน็อตทุกตัวให้แน่น และใส่พลาสติกครอบท้ายกลับตามเดิมเลยค่ะ ต่อไปให้นำชุดหัวบอลเข้ามาใส่ในกล่องกลางชุดลากเรือค่ะ ใส่กิ๊บล็อกสลักล็อกให้เรียบร้อย ขันน็อตสแตนเลสด้านใต้ขึ้นไปเพื่อป้องกันชุดลากเรือสั่น และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างลากจูงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขันอะไหล่โครงยึดปลั๊กพ่วงขึ้นไปให้แนบสนิทกับตัวคาน เท่านี้งานติดตั้งชุดลากเรือก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ สวยงามมาพร้อมกับฟังก์ชันลากพ่วง ตัวคานเป็นชุดหัวบอลมาตรฐาน 2 นิ้วนำไปใช้งานลากพ่วงได้อเนกประสงค์ ที่เจ้าของรถเขาถูกใจตัวงานมากเลยค่ะ และจบลงแล้วกับการรีวิวงานติดตั้งชุดลากเรือ Ford Raptor ค่ะ ดูเพลินๆกันไปเลยนะคะ คลิปถัดไปถ้าอยากให้แอดมินทำรุ่นอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ และเดี๋ยวแอดมินจะเข้ามาอ่าน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ